เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาชวนคุยกันเรื่อง การDesign Thinking นะครับ หรือว่าการคิด การออกแบบนะครับ การออกแบบเชิงความคิดนะครับ ก็มีหลายชื่อนะครับ ก็ ตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดสไลด์ก่อนแล้วกัน นะครับ Design Thinking นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการนะครับที่ใช้ ในการสร้างนวัตกรรมนะครับ นิยมใช้ในการสร้างนวัตกรรมนะครับ คือนวัตกรรมเนี่ยที่สร้างกันออกมาเนี่ย มันก็จะต้องตอบสนอง need หรือว่า pain point อะไรบางอย่างนะครับ ของ คนที่จะไปใช้นะครับ ถ้าเรามีนวัตกรรมออกมาแล้วมันไม่มีใครใช้ มันก็ ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่คุ้มค่าที่จะลงทุนนะครับ โดย Design Thinking นะครับ ก็จะคิดแนวคิดประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ ในกระบวนการของ Design Thinking ก็จะแบ่งเป็น 5 ระดับนะครับ ก็คือ Empathize นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับว่าแต่ละขั้นคืออะไรนะครับ แล้วก็ Define นะครับ แล้วก็ Idea นะครับ แล้วก็ Prototype แล้วก็ Test นะครับ นี้เรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนนะครับ Emphasize นะครับ หรือ ถ้ามันเป็นคำ นามว่า empathy นะครับ ก็คือเป็นการทำความเข้าใจต่อกลุ่มเป้าหมาย นะครับ ก็คือ empathy ก็คือเห็นอก ถ้ามันแปลตรงตัวก็คือเห็นอกเห็นใจ ก็คือให้เราเข้าใจนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วเขามีปัญหาอะไรที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขให้เขานะครับ เอาแต่หรือเนี่ยแปลตรงๆก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ พุท ก็ตัวอย่างเช่นในรูปอย่างนี้ เป็นเราก็ถือร่มให้เขา นะครับเขาไม่มีปัญหาฝนตก เขาไม่ได้ต้องการอะไร เขาต้องการแค่ร่มอันหนึ่งนะเพื่อจะ เดินออกไปนอกถนนกลับบ้านได้นะครับ ก็จะเป็น ตัวอย่างของการ empathy นะครับ ขั้นต่อมานะครับคือขั้น define นะครับ define ก็คือการ วิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็คือเรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรอย่าง empathy เมื่อกี้นะครับ เรารู้แล้วว่าปัญหาของเขาคืออะไร แล้วก็ปัญหานั้นมาสังเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ ลองถามดูสร้างคำถามว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ เราจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า นะครับ define มาเยอะๆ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 เลยครับก็ผิดถูกไม่เป็นไรก็ define เอามาก่อนนะครับไม่จำกัดกรอบของการแก้ปัญหา เพื่อที่จะเอาไปทำในขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนไอเดีย นะครับ ไอเดียนะครับก็คือเป็นการระดมก็คือความคิดที่เรา define มาเมื่อกี้ เรา define มาแล้วเรานิยามมาแล้วว่า เรื่องนี้ มันต้องแก้ปัญหาด้วยแบบนี้ นะครับพอแก้ได้แบบนี้เราจะทำยังไงที่จะไปถึงการแก้ปัญหาแบบนั้นได้นะครับก็คือ วิธีการก็อาจจะระดมความคิดคนในทีมนะครับแล้วก็ list มาว่า ความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้น เป็นยังไงนะครับ แนวทางการแก้ปัญหาอะไรที่มันเป็นไปได้นะครับแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ แล้วก็สู่ขั้นตอนต่อมาคือการสร้าง prototype นะครับก็คือสร้างแบบจำลองต้นแบบ นะครับในที่นี้อาจจะเป็นแอปพลิเคชัน อาจจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็ ลองเอามาทดสอบดูนะครับแล้วก็ ลองรับ feedback มาดูว่ามันจะต้องแก้ไขแก้ bug อะไรตรงไหนยังไงนะครับ test นะครับก็คือทดสอบก็คือเอาตัว prototype เมื่อกี้ครับเมื่อกี้เอาพูดยาวไปเมื่อกี้ก็คือตัว prototype เมื่อกี้ครับพอสร้างเสร็จแล้วอย่างเช่นเราสร้างแอปแอปหนึ่งหรือเราสร้างอุปกรณ์อะไรมาตัวหนึ่งเราเอาไปทดสอบให้คนใช้ทดสอบนะครับแบบจำลองขึ้นมาทำตัว test ตัวโมดูลทดลองขึ้นมานะครับ อุปกรณ์ทดลองขึ้นมานะครับแล้วก็ ให้ กลุ่มทดสอบนะครับ เป็นกลุ่มเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ให้เขาทดลองใช้ไปนะครับ ก็ผลตอบรับมาเป็นยังไงก็เอามา feedback นะครับแล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุงในเวอร์ชันถัดๆไปนะครับ แล้วก็ มันก็จะวนกลับไป มันพอ test เสร็จแล้วมันจะได้ บางทีมันจะพอ test เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ empathy ใหม่ขึ้นมา เอาไป ปรับปรุงในไอเดียใน test เหมือนเดิม นะครับ อันนี้ตัวอย่าง ในตัวอย่างนี้จะเป็นอุปกรณ์ IoT 3 อย่างนะครับ ตัวอย่างแรกก็คือเครื่องเตือนการรดน้ำต้นไม้นะครับ empathy ของงานนี้นะครับก็คือปัญหาการ ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้นะครับแล้วก็ไม่รดน้ำต้นไม้นะครับต้นไม้เสียหายนะครับตายอะไรอย่างนี้นะครับ define นะครับก็คือ เราก็ลองคิดดูว่าเฮ้ยถ้าเรา มีเซ็นเซอร์หรืออะไร มาจับ ต้นไม้ว่าดินมันแห้งหรือยังเนี่ย ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือแล้วก็ทำไอเดียนะครับก็ออกแบบระบบขึ้นมานะครับ เป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนทางมือถือนะครับ หรือว่าผ่านอินเทอร์เน็ต อะไรเงี้ยหรือแจ้งผ่านลำโพง มีไฟแดงขึ้นไฟเขียวขึ้นนะครับถ้ามีน้ำก็ไฟเขียวไฟแดง ถ้าน้ำแห้งก็ขึ้นไฟแดงก็ได้นะครับอันนี้คือแบบอย่างง่ายถ้าแบบล้ำหน่อยก็ ดูผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตไปดูว่ามี ตัวไฟของเราขึ้น เอ้ยไม่ใช่ไฟโทษที ตัวดินของเรานะครับ มีความชื้นเท่าไหร่อะไรยังไง สมควรจะรดน้ำหรือยังนะครับ ถ้าอาจจะพัฒนาต่อไป empathy ที่2ก็คือว่าสั่งรดน้ำอัตโนมัติ ตอนแรกเราดูได้แล้วว่า น้ำมันแห้งดินมันแห้งแล้วกดรดน้ำจะรดทีนี้มันก็มีต่ออีกรดน้ำอัตโนมัติ หรือว่าจะให้เรากดสั่งรดเอง จะเตือนมาให้เรารดน้ำพอเขาเตือนเราปุ๊บเราก็โทรไปให้คนรดน้ำหรือว่าเรากดปุ่มที่มือถือให้เรารดน้ำหรือเราจะให้เครื่องรดน้ำอัตโนมัติ อันนี้ล้วนแล้วจะเป็น empathy ที่ออกมา หลังจากมีระบบนี้ก็จะมีเราก็ ต้องเข้าไป define ปัญหา แล้วก็ ทำ prototype ตัวถัดๆไปถัดๆไปนะครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม้เท้าช่วยเหลือคนพิการนะครับ เช่นคนพิการทางสายตานะครับ ก็จะใช้ ไม้เท้าในการเคาะนำทางที่เราเคยเห็นนะครับ ก็บางทีก็ถ้า วัตถุที่อยู่ด้านบนก็จะไม่ทราบนะครับ ไม่สามารถรู้ได้เพราะจะเคาะได้ด้านล่าง ก็จะเอาถ้าเรา define ว่าเราเอาเซ็นเซอร์ที่วัด ระยะห่างมาติดที่ ด้านหน้าของไม้เท้านี้ ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอเดียก็จะออกแบบเป็นไม้เท้าแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็งัดหัวขึ้นมาทำให้แบบดู ค่าที่อยู่ด้านนอกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือถ้าเป็นไม้เท้ามันเกะกะไปอาจจะ ก็ได้ empathy ใหม่แล้วอ่ะถ้าเป็นไม้เท้ามันเกะกะไปทำเป็นเข็มขัดได้ไหม ทำเป็นสายคาดอกได้ไหมทำเป็นถุงมือ ได้ไหมทำเป็นแว่นได้ไหม ก็จะเกิด นวัตกรรมอะไรออกมาอันนี้แค่ empathy เดียวก็คือคนตาบอด นะครับ ไม่สามารถรับรู้สิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านบนหรือด้านหน้าได้แค่นี้ได้ออกมาเต็มเลย นะครับ ทีนี้ อันนี้ตัวอย่างสุดท้ายหุ่นยนต์สำรวจบ้าน นะครับ ก็ empathy ก็คือกล้องวงจรปิด โดยธรรมชาติแล้วกล้องวงจรปิดจะติดด้านบน แล้วก็ส่องลงมาใช่ไหม มันก็จะมีมุมบางมุมที่กล้องมองไม่ถึง เราก็ต้องการจะถ้าเราจะไปติดกล้องให้มันแบบข้างบนข้างล่างข้างหน้า มันก็อาจจะสิ้นเปลืองเกินไปนะครับ ก็ define ให้กล้องมันมีกล้องมันเป็นหุ่นยนต์แล้วก็มีกล้องติดแล้วก็ เราก็ควบคุมผ่านมือถือนะครับส่องไปทั่วบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ นะก็ออกแบบออกมานะครับ บางทีพอทำเสร็จแล้วก็ อาจจะเราก็เกิดช่องคิดมาอีกเอ้ยก็ถ้าเป็นถูพื้นไปด้วยดูไปด้วยถูพื้นไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย ก็จะได้ empathy ใหม่นะว่า หุ่นยนต์ถูพื้นด้วยสำรวจบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับ เป็นยามด้วยนะครับ แล้วตรวจจับขโมยได้ไหมอะไรเงี้ยแบบว่าพอหันไปหน้าประตูบ้านแล้วมีคนเดินเข้ามาแล้วจับหน้าคน หรือจับการเคลื่อนไหวของ ประตูบ้านได้ไหมประตูบ้านอยู่ๆประตูบ้านมันเปิดหน้าต่างบ้านเปิดอะไร ก็ได้มาเป็นหัวข้อใหม่ๆนะครับ ทีนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการเขียนนะครับ ก็ให้ลองเขียนดูนะครับ empathy ที่เราต้องการให้ empathy ที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็ define idea ออกมานะครับ ก็ให้ลองทำดูครับ ก็นอกเหนือจาก IoT 3 อย่างเมื่อกี้แล้วครับ มันจะมีอีกเยอะแยะเลยในโลกนี้ที่ empathy ที่มันต้องการ ที่ยังต้องการและยังขาดแคลนอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ